วันนี้เราจะพาไปดูร้านลับที่อำเภอพรรณากันนะครับ เราก็มาเลี้ยวซ้ายที่แยก สภ.พรรณา ถึงร้านขายยาก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง มันจะอยู่ที่หลังเทศบาลเลยนะครับคุณพี่ เป็นร้านต้มเส้นนะ วันนี้มาชี้พิกัดให้นะครับ คือเมนูของพี่เขาก็จะมีดังนี้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะ มาถึงก็จะมีลูกค้ามีอยู่เล็กๆน้อยๆ ลูกค้าไม่เยอะครับ ทางร้านพี่เขาเองก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกนะครับ ส่วนเมนูแนะนำจะเป็นกะเพราไก่ กะเพราหมูสับ ประมาณนี้ มีไข่เจียว ไข่ดาวให้เลือกใส่หน้า ส่วนทีเด็ดเลยนั่นก็คือต้มเส้นนะครับ ที่ร้านบอกว่าเป็นอะไรที่เด็ดมาก ลูกค้าติดอกติดใจหลายเจ้า เมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตำเส้นเล็กนะครับคุณพี่ ใครยังไม่เคยลอง ลองมาได้ ไม่ใช่เมนูแปลกใหม่อะไร เมนูต่อมาจะเป็นยำ ยำมีให้เลือกแบบธรรมดาหรือใส่น้ำปลาร้าก็ได้ อร่อยแซ่บนัวเวอร์มาก และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคุณพี่ มันคือเกี๊ยวนะครับ มันเอาไว้ทานคู่กับต้มเส้นหรือส้มตำไว้เป็นของกินเล่น คือมันอร่อยมาก ที่ร้านไม่ได้มีแค่ขายของอย่างเดียวนะพี่ ยังมีบริการส่งฟรีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายดึก ทางร้านก็รับส่งได้หมดเลยนะครับคุณพี่ ส่วนใครที่เคยใช้บริการแล้ว ลองมารีวิวให้ทางร้านได้เลยนะครับ